เรียนท่านคณะกรรมการ คณาจารย์ และสวัสดีผู้ฟังทุกท่าน ผมนายนวพลลินตา นิสิตสาขาภูมิศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร วันนี้จะมานำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง การหาพื้นที่เผาไหม้จากไฟป่า ด้วยภาพดาวเทียม Sentinel-2 กรณีศึกษาอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ที่มาและความสำคัญ ไฟป่าเป็นภัยพิบัติเมื่อเกิดขึ้นแล้วสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง สามารถเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและจากการกระทำของมนุษย์ ในประเทศไทยนั้นไฟป่าส่วนใหญ่ มีสาเหตุมาจากการกระทำของมนุษย์ โดยจะเกิดในพื้นที่ป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณและสวนป่าเป็นส่วนใหญ่ ในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีการสำรวจข้อมูลจากระยะไกล สามารถนำมาใช้ในการตรวจหาพื้นที่เผาไหม้จากไฟป่าได้ เนื่องจากสามารถมองเห็นภาพรวมของพื้นที่ขนาดใหญ่ โดยไม่ต้องเข้าไปสำรวจในพื้นที่จริง ซึ่งข้อมูลพื้นที่เผาไหม้สามารถนำมาใช้ในการประเมินความรุนแรงและจุดที่เกิดพื้นที่ไฟป่าในพื้นที่ได้ ในงานวิจัยนี้จะทำการศึกษาใน 2 ช่วงเวลาคือ ปี 2562 และปี 2563 ครับ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อหาพื้นที่เผาไหม้จากไฟป่าด้วยข้อมูลดาวเทียม Sentinel-2 2. เพื่อศึกษาความแตกต่างของพื้นที่เผาไหม้จากไฟป่าของปี 2562 และปี 2563 ครับ พื้นที่ศึกษา ผลงานวิจัยนี้จะทำการศึกษาในพื้นที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ข้อมูลและอุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ 1. ภาพดาวเทียม Sentinel-2 2. ขอบเขตข้อมูลจังหวัด อำเภอ และตำบล 3. โปรแกรม Snap 4. โปรแกรม ArcGIS 5. ภาพถ่ายทางอากาศจากอากาศยานไร้คนขับ 6. โปรแกรม Agisoft PhotoScan 7. คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก และ 8. อากาศยานไร้คนขับ รุ่น DJI Phantom 4 Advanced กรอบแนวคิดการวิจัย จะเริ่มจากกำหนดขอบเขตพื้นที่ศึกษา จากนั้นทำการดาวน์โหลดภาพดาวเทียม Sentinel-2 ตามช่วงเวลาที่กำหนดไว้ จากนั้นนำข้อมูลดาวเทียมเข้าสู่โปรแกรม Snap เพื่อหาพื้นที่เผาไหม้ โดยใช้ขั้นตอนได้แก่ Graph Builder Collocation NDWI และ RBR จากนั้นนำข้อมูลพื้นที่เผาไหม้จากโปรแกรม Snap เข้าสู่โปรแกรม ArcGIS เพื่อคำนวณหาพื้นที่เผาไหม้ โดยใช้วิธีการคือ Raster to Polygon และทำการคำนวณหาพื้นที่เผาไหม้ จากนั้นทำการสุ่มตัวอย่างเชิงพื้นที่ ลงพื้นที่สำรวจภาคสนาม ตรวจสอบความถูกต้อง ทำการสรุปและอภิปรายผลครับ แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ดัชนีพื้นที่เผาไหม้หรือ NBR เป็นดัชนีที่ออกแบบมาเพื่อหาพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้ โดยจะใช้ความยาวคลื่นอินฟราเรดใกล้และคลื่นสั้นอินฟราเรด ดัชนี RBR เป็นดัชนีที่ใช้ในการประเมินความรุนแรงของการเผาไหม้ ซึ่งอาจแตกต่างกันไปในแต่ละกรณี ดังนั้นควรทำการประเมินด้วยการลงภาคสนามเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ ดัชนี NDWI เป็นดัชนีที่ใช้ในการตรวจสอบระดับความชื้นในดินหรือพืชพันธุ์ โดยจะใช้ความยาวในช่วงคลื่นอินฟราเรดใกล้และช่วงคลื่นสีเขียวครับ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สุภาพพงษ์รู้ทำนอง ได้ศึกษาเกี่ยวกับการสกัดและประเมินพื้นที่ถูกเผาไหม้ในพื้นที่ 3 อุทยาน ได้แก่อุทยานแห่งชาติคลองบางเจ้า คลองลานและแม่วง โดยแบ่งเป็น 2 ช่วงเวลาคือ ปี 2559 และปี 2560 โดยใช้ข้อมูลดาวเทียมแลนด์แซท 8 พร้อมทั้งประเมินความถูกต้องของข้อมูลผลลัพธ์ที่ได้พบว่าอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า มีพื้นที่ถูกเผาไหม้มากที่สุดทั้ง 2 ช่วงเวลา และเมื่อทำการตรวจสอบความถูกต้อง จะพบว่าความถูกต้องโดยรวมนั้นเท่ากับร้อยละ 96.06 และ 96.55 และมีค่าสัมประสิทธิ์แคปป้าของความสอดคล้องเท่ากับ 0.85 และ 0.87 ตามลำดับครับ ผลการศึกษานะครับ เราจะเริ่มจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นที่ป่านะครับ โดยจากสไลด์นี้นะครับ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบพื้นที่ป่า โดยแบ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้กับพื้นที่ที่ไม่ถูกไฟไหม้นะครับ จะเห็นความแตกต่างได้ว่าพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้นะครับ จะมีพื้นดินที่โล่งนะครับ แล้วก็จะมี รอยไหม้ติดอยู่ตามต้นไม้ต่างๆนะครับ ซึ่งแตกต่างจากพื้นที่ที่ถูกไฟไหม้นะครับ ซึ่งจะถูกพื้นดินจะถูกปกคลุมไปด้วยใบไม้ที่ปกคลุมอย่างหนาแน่นนะครับ แล้วก็ทำจากการสำรวจพื้นที่ป่านะครับ เราจะทำการสำรวจอยู่ทั้งหมด 5 สถานที่ดังนี้นะครับ 1นะครับ บ่อดินหอมตำบลทุ่งยาวนะครับ เป็นป่าเบญจพรรณผสมป่าเต็งรัง ทำการสำรวจเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2563 ครับ 2. บ้านปางทองตำบลทุ่งยาว เป็นป่าเต็งรัง สำรวจเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2563 3. บ้านเมืองแร่ตำบลเมืองแปง เป็นป่าเต็งรัง ทำการสำรวจเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2563 4. หมู่บ้านตาลเจ็ดต้นตำบลเวียงเหนือ เป็นป่าเต็งรัง ทำการสำรวจเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2563 5. หมู่บ้านแม่เย็นตำบลแม่ฮี เป็นป่าเต็งรัง ทำการสำรวจวันที่ 15 กันยายน 2563 จากการสำรวจพื้นที่ป่าทั้ง 5 สถานที่นี้ ทำให้เราทราบว่าพื้นที่ป่าที่ถูกไฟไหม้นั้น จะเป็นพื้นดินโล่งไม่มีใบไม้ปกคลุม อีกทั้งจะยังปรากฏรอยไหม้ตามโคนต้นไม้ตามกิ่งไม้ต่างๆ อีกทั้งยังคงเหลือเถ้าถ่าน เศษกิ่งไม้ที่ถูกไฟไหม้กระจายอยู่ทั่วทั้งพื้นที่ป่าที่ถูกไฟไหม้ครับ จากนั้นเราก็จะทำการบินโดรนเพื่อ ดูภาพโดยรวมของพื้นที่ป่าที่ได้ทำการลงพื้นที่สำรวจไปครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพ พื้นที่ป่าที่ได้ทำการ ใช้อากาศยานไร้คนขับ บินถ่ายภาพนะครับ โดยได้ถ่ายมาจำนวน 2 สถานที่ได้แก่บ่อดินหอมตำบลทุ่งยาวนะครับถ่ายเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2563 และบ้านเมืองแร่ตำบลเมืองแปงถ่ายเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2563 ครับ ด้วยกรอบสีแดงนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เคยมีการถูกเผาไหม้มาก่อนนะครับ จากสภาพป่านะครับ จะได้ว่าใน วันที่ทำการถ่ายภาพนะครับ พื้นที่ป่าส่วนใหญ่ก็ได้รับการฟื้นฟูบ้างในบางส่วนนะครับ เนื่องจากช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูฝนครับ แต่ก็ยังมีบางพื้นที่ที่ยังคงเห็น พื้นที่ที่เคยถูกไฟไหม้อย่างเห็นได้ชัดอยู่ครับ โดยเฉพาะป่าบริเวณหมู่บ้านเมืองแร่ตำบลเมืองแปงจะเห็นพื้นที่เปิดโล่งที่เป็นผลพวงมาจากพื้นที่ที่เคยถูกไฟไหม้อย่างเห็นได้ชัดครับ นี่นะครับก็จะเป็นแผนที่พื้นที่เผาไหม้ปี 2562 นะครับ โดยเราจะได้ว่าในระดับอำเภอนะครับ ปี 2562 มีพื้นที่ถูกเผาไหม้อยู่ที่ 6,315.03 ไร่ และในระดับตำบลนะครับ จะพบว่ามีพื้นที่ที่ถูกเผาไหม้ที่สุดนะครับ คือตำบลเมืองแปง ตำบลทุ่งยาว ตำบลเวียงเหนือ ตำบลปงสา ตำบลแม่ฮี ตำบลแม่นาเติง และตำบลเวียงใต้ตามลำดับครับ ในส่วนของปี 2563 นะครับ ในระดับอำเภอจะได้ว่ามีพื้นที่ถูกเผาไหม้อยู่ที่ 1253.15 ไร่ และในระดับตำบลจะพบว่าพื้นที่ที่ถูกเผาไหม้มากที่สุดคือตำบลเมืองแปง ตำบลทุ่งยาว ตำบลเวียงเหนือ ตำบลปงสา ตำบลแม่นาเติง ตำบลแม่ฮี และตำบลเวียงใต้ตามลำดับ ด้วยพื้นที่เผาไหม้ของปี 2563 นั้น เพิ่มขึ้นจากปี 2562 คิดเป็นร้อยละ 62.36 ครับ ในส่วนของเขตป่าสงวนและนอกเขตป่าสงวนนะครับ ในของปี 2562 นั้น ในพื้นที่ป่าสงวน มีพื้นที่ถูกเผาไหม้เกิดขึ้นอยู่ที่ 4,177.72 ไร่ ส่วนพื้นที่นอกป่าสงวนนั้นมีพื้นที่ถูกเผาไหม้อยู่ที่ 2,071.55 ไร่ครับ ในส่วนของปี 2563 นั้น ในเขตป่าสงวนมีพื้นที่ถูกเผาไหม้อยู่ที่ 5,810.11 ไร่ เพิ่มขึ้นจากปี 2562 คิดเป็นร้อยละ 39.07 ส่วนนอกพื้นที่ป่าสงวน มีพื้นที่ถูกเผาไหม้อยู่ที่ 4,179.42 ไร่ เพิ่มขึ้นจากปี 2562 ถึง 2 เท่าครับ จากข้อมูลที่ได้กล่าวมานะครับ เราสามารถแสดงเป็นกราฟแสดงค่าพื้นที่เผาไหม้ได้ดังสไลด์นะครับ โดยกราฟสีส้มนะครับจะแทนข้อมูลของปี 2562 ส่วนกราฟสีฟ้าจะแทนข้อมูลของปี 2563 ครับ จากกราฟนะครับจะสรุปได้ว่าปี 2563 นะครับ มีพื้นที่เผาไหม้เกิดขึ้นมากกว่าปี 2562 ครับ ในส่วนของการตรวจสอบความถูกต้องนะครับ เราจะใช้จุดอ้างอิงจำนวนปีละ 140 จุด โดยเป็นจุดที่มีการเผาไหม้ 70 จุด และจุดที่ไม่มีการเผาไหม้จำนวน 70 จุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตารางการตรวจสอบความถูกต้องของปี 2562 นะครับ จะพบว่าในปี 2562 นั้นมีจุดที่ไม่ตรงกันระหว่างข้อมูลผลลัพธ์กับจุดอ้างอิงจำนวน 19 จุด ค่าความถูกต้องโดยรวมเท่ากับร้อยละ 86.43 ค่าสัมประสิทธิ์แคปปาของความสอดคล้องนะครับ เท่ากับ 0.73 ครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของปี 2563 นะครับ ก็จะใช้จุดอ้างอิงจำนวนปีละ 140 จุด เช่นเดียวกันกับปี 2562 นะครับ อันนี้จะเป็นตารางการตรวจสอบความถูกต้องของปี 2563 ครับ จะพบว่ามีจุดที่ไม่ตรงกันระหว่างข้อมูลผลลัพธ์กับจุดอ้างอิงจำนวน 17 จุด ค่าความถูกต้องโดยรวมเท่ากับร้อยละ 87.86 ค่าสัมประสิทธิ์แคปปาความสอดคล้องเท่ากับ 0.75 ครับ อภิปรายผลการวิจัยนะครับ จะได้ว่าภาพดาวเทียม Sentinel-2 สามารถหาพื้นที่เผาไหม้ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ศึกษาทั้งสองช่วงเวลาได้ อีกทั้งช่วงเวลาที่ทำการศึกษานะครับ มีพื้นที่เผาไหม้เกิดขึ้นที่แตกต่างกัน กล่าวคือปี 2562 นะครับ ปี 2563 นะครับ มีพื้นที่เผาไหม้เกิดขึ้นมากกว่าปี 2562 ทั้งในระดับอำเภอ ตำบล ในเขตป่าสงวน และนอกเขตป่าสงวนครับ สรุปผลการวิจัยนะครับ จะได้ว่า 1. ผลการประเมินพื้นที่ถูกเผาไหม้นะครับ พบว่าโดยภาพรวมนะครับ พื้นที่เผาไหม้ที่เกิดขึ้นในปี 2563 นะครับ มีเนื้อที่ มากกว่าปี 2562 นะครับ ทั้งในระดับอำเภอ ระดับตำบล ในพื้นที่ป่าสงวน และพื้นที่นอกป่าสงวน อีกทั้งพบว่าสาเหตุของการเกิดไฟป่านั้น ส่วนใหญ่มาจากการเผาเพื่อหาของป่าครับ และไฟป่าที่เกิดขึ้นนั้นจะเกิดขึ้นในพื้นที่ป่าเต็งรัง และป่าเบญจพรรณเป็นส่วนใหญ่ครับ 2. ในส่วนของการตรวจสอบความถูกต้องนะครับ จะพบว่าพื้นที่ที่ถูกเผาไหม้ การตรวจสอบความถูกต้องของพื้นที่ที่ถูกเผาไหม้นะครับ ในปี 2563 นั้น มีค่าความถูกต้องโดยรวมมากกว่าปี 2562 โดยมีค่าเท่ากับร้อยละ 86 87.86 และร้อยละ 86.42 ค่าสัมประสิทธิ์แคปปาความสอดคล้องเท่ากับ 0.75 และ 0.73 ตามลำดับครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นบรรณานุกรมที่เกี่ยวข้องนะครับ กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ